ไปเรียนวันแรกตื่นเต้นสุดๆไปเลยเมื่อคืนฉันนอนดึกคิดแผนใหม่และนั่นคือกลัวกลัวฉันต้องการความเป็นไปได้ทางลบทั้งหมดของวันแรกในโรงเรียนใหม่
ฉันคิดก่อนเธอเยอะใครสะกดอุกกาบาตเป็นบ้าง
หยะแหยงทำให้ไรลี่เป็นคนเด่นวันนี้แต่ก็กลมกลืนนะ
หลังเจ๊ดันทำเสร็จเรรี่จะเลิศจนสาวอื่นมองเสื้อผ้าตัวเองแล้วร้องยี
ลั้ลลาใช่ลั้ลลาเธอคุมคอนโซลนะทำให้ไรลี่ happy ทั้งวันแล้วฉันชมอย่างชุดเธอน่ารักอู้ชุดเก่านะขอบคุณมากฉันชอบมันพริ้ว รถไฟความคิดมาตรงเวลาเป๊ะ ฉุนเฉียวขนฝันกลางวันลงมาสั่งเพิ่มด้วยเผื่อในห้องเรียนมันน่าเบื่อ
ใช้การได้แน่ถ้าโรงเรียนใหม่มีแต่วิชาน้ำเน่าน่าเบื่อซึ่งมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
อู้เศร้าซึมฉันมีงานสำคัญสุดยอดเลยให้เธอนะ
จริงเหรอ
อือหือตามมาเลย
เธอทำอะไรอ่ะ
เรียบร้อยเป๊ะเลยนี่คือวงเวียนคนเศร้า หน้าที่เธอคือเก็บความเศร้าทั้งหมดไว้ข้างในนั้นนะ